สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการสุภาษิตชีวิตงามนะครับเรากลับมาเจอกันแบบนี้กับผมก๊อปปี้เจรัชวัฒน์และแน่นอนครับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาสวัสดีครับพี่อีทครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับแหมเราแบบว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเราทั้งนั้นเลยนะครับพี่อีทอีกสักนิดหนึ่งครับพอให้พอให้ได้พอก็พอดีหยวนหยวนท่วนถี่ให้พอผ่าน
อ่าก็แปลว่าอย่าเป็นคนไปเคร่งนะอะไรต่างๆที่ผ่านได้อันนี้พี่ขอยกตัวอย่างเลยนะ
ไอตัวอย่างครับอ่ะ
พี่เนี่ยเวลาเป็นที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ของเด็กเนี่ย
ครับ
ถ้าเด็กไม่ผิดไม่ได้ทำผิดเลยแต่ไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีเหมือนอย่างที่พี่อยากให้เป็น
อ่า ครับ
พี่ให้ผ่าน เพื่อให้เป็นงานของเด็ก
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าเกิดพี่แกบอกอันนี้แหมไม่ตรงใจเลยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ตกลงงานเด็กหรืองานเรา
อ่า อืม เออก็กลายเป็นงานผู้สอนงานอาจารย์กันไปอย่างงี้งั้นเด็กงั้นนิสิตก็เป็นอาจารย์งี้เหรอ
ใช่ พี่จะแก้เฉพาะสิ่งที่ผิด ให้ถูก
อ๋อครับ
แต่สิ่งที่ถูกแต่ไม่เลิศพี่ปล่อย
อืม อืม ก็ก็นิสิตอายุเท่านี้เป็นแบบนี้ประสบการณ์แบบนี้ก็ได้เท่านี้
ได้แค่นี้แต่ไม่ผิดไง
อาไม่ผิด
เราให้ผ่านได้
อาแต่ผิดก็แก้แล้ว
ใช่
อืม
ถ้าผิดพี่แก้ถ้าไม่ผิดพี่ให้ผ่าน แต่มีอาจารย์บางคนเขาจะแก้ทุกประโยคทุกบรรทัดให้ตรงใจเขา
อืม ครับ
จนทั้งงานเด็กเนี่ยมันไม่ใช่งานเด็กมันเป็นงานของคนคนนั้นที่นั่งแก้
อืม ครับ อ๋อเข้าใจแล้วอืมบางทีอธิบายไปก็ไม่เข้าใจเนาะสุดท้ายพอนิสิตจะบรรยายจะพูดอภิปรายก็เอ๊ะอะไรวะอะไรอย่างงี้นะนะครับเพราะไม่ได้แก้
คือพี่บอกอย่างนี้วิธีคิดง่ายๆมาตรฐานในการวัดคนอื่นอย่าให้สูงนัก
ครับ
แต่มาตรฐานวัดตัวเองเอาให้สูงเข้าไว้
อืม อืม
คือถ้าเป็นงานเราเนี่ย
เราต้องวัดตัวเองให้สูงอาเราต้องมีมาตรฐาน
ทำให้ดีเต็มที่มาตรฐานสูงมาก
อืม
แต่เวลาไปประเมินงานคนอื่นเนี่ยอย่าไปสูงกับคนอื่นเขา
อืม
พอดีพอได้ เหมือนตอนที่เขาขอผอสอกันนะ
อ๋อครับ
คนตรวจซึ่งเป็นฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัย
ครับ
ตรวจแล้วตรวจอีกแก้แล้วแก้อีกจนเด็กบางคนท้อไม่เอาเลย
อืม
พี่ต้องไปว่าเขาบอกคุณรู้ไหมคะ คนเป็นพศรสเนี่ยเขาผ่านที่หกสิบนะคะ
อา
ถ้างานเขาเนี่ยเจ็ดสิบกว่าแปดสิบเนี่ย
แปดสิบ อา
คุณส่งออกไปให้ reader ที่เป็นไอ้โม่งอ่านได้แล้วค่ะคุณจะมาแก้งานเด็กให้เป็นร้อยเพื่ออะไรในเมื่อผสรสเนี่ยจากร้อยเขาได้หกสิบเขาก็ได้แล้วแต่ตอนนี้งานเขาที่คุณดูเนี่ยอ่ะถามจริงๆคุณว่าคุณให้เขาเท่าไหร่ก็ประมาณแปดสิบก็แปดสิบก็ส่งไปสิ
อืม อืม
คุณจะมาแก้ให้เป็นร้อยเพื่ออะไรในเมื่อเขาผ่านที่หกสิบ
อืม แก้ไปแก้มากันอีก งี้
เด็กท้ออ่ะ
อืม ไม่เอาแล้ว พักก่อน งี้นะ
พี่ก็ไม่เข้าใจคนพวกนี้
หยวน ๆ ถ้วนถี่ให้พอผ่าน
เออ
นะ
ก็คือมันผ่านได้แล้วไง
อืม
แล้วคุณจะไปสตริกอะไรมากมายก่ายกองจนกระทั่งเรียกว่าจะให้เป็นร้อยเหรอ
เออ นี่ไงนะครับ
ถามจริงมีวิชาไหนไหมที่ก็บอกว่าต้องร้อยแล้วถึงจะผ่าน
ไม่มี
เออมันก็มีหกสิบผ่านเจ็ดสิบผ่านแปดสิบผ่านก็แล้วแต่กรณี
ครับ อืม ก็ว่ากันไปนะครับ
เออ
เงี่ยหูหรี่ตาพอประมาณ สยบคำรออ่านผลงานจริงอ๋อนี่ใช่
อ่า ใช่ไหม
ๆ โอเค
คือเราก็ฟังในสิ่งที่เขาพูดแล้วก็ฟังเหตุฟังผลเขา
เงี่ยหูหรี่ตานะ
นะคะ อ่า
อา
ส่วนตาเนี่ยก็หลิ่วซะบ้างไม่ต้องไปเปิดตาสองข้างกว้างจนเห็นไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
อ้อ ครับ
หลิ่วตาซะบ้าง
เออหรี่ตา อา
คือเห็นหลุมสิวเลยเหรอหน้าเนี่ย
เออ พอ พ พอ อ๋อ โอเค โอเคแล้ว ใช้ได้ ก็ผ่านไป
อ่ะจริงๆนะ
อืม
เราทำงานโทรทัศน์เนี่ยถามว่าคนที่ออกหน้าจอเนี่ยหน้าเขาเกลี้ยงเกลาทุกคนเหรอ
ไม่นะ
เออแต่พอถ้าเกิดมันอยู่ในจอแล้วมันดูได้แล้วมันก็พอแล้วไหม
ก็โอเคแล้ว
หรือเราจะให้เอาคอนซีลเลอร์มานั่งแต้มทีละจุดทีละจุดนะเหมือนอย่างยายป้าเฉื่อยทำแครปเหรอ
ไม่ได้สิ ไม่ได้ทำงานกันพอดี
พอยายป้าเฉื่อยยายป้าเฉื่อยนี่ก็ทำแครปนี่มีหลุมตรงไหนก็อุดหมดนะ
อุดหมดเออครับ
เออ อันนี้ก็บอกโอ้ยก็ปีหลุมเยอะจังสักพักหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ๆ อย่างเงี้ยนะ
เดี๋ยวขอคอนซีลเลอร์ใส่ก่อน
อา
ทั้งหมดนี่มีสิบแปดจุดนะโอเคอย่างเงี้ยเหรอ
<chuckles> ไม่ได้ทำงานพอดีนะครับ
คือถ้ามันอยู่ในจอแล้วมันไม่ดูน่าเกลียดน่าชังมันก็พอผ่านก็ผ่านสิคะ
อืมถูกต้องนะครับ
จะอะไรนักหนา
<chuckles> สงบคำรออ่านผลงานจริง ได้รับมาอ่านแล้วช่างเตือนใจ เลยส่งให้อ่านต่อไม่มั่วนิ่ง
อ่านี่ก็เหมือนกันเวลาเราอ่านเอางี้นะไม่รู้พี่เป็นคนที่ง่ายเกินไปหรือเปล่าไม่รู้เวลาพี่รีวิวงานให้ใครที่จะตีพิมพ์นะ
ครับ
ไม่เคยมีใครตก
อืม
ผ่านหมดทุกคน
ผ่านหมดอืม
ได้ลงหมด
อา
โอ้ยแต่ตัวพี่เองเคยเจอค่ะ
เป็นไงครับ?
งานพี่นี่แหละ
ตีกลับ
โอ้โหเจอราชภัฏจังภาคเหนือคนหนึ่งนะคะ
ครับ
ตรวจโอ้โหแก้นู่นแก้นี่ไม่ลงแล้ว
<chuckles> ท้ออะ ท้อ
ไม่บางทีเขาเองยังไม่รู้เลย
อ้าว
ที่เขาแก้เนี่ยเขายังไม่รู้เลยเพราะความรู้เขาไม่ทันสมัยไง
อ๋อ โอเค
อ่า แล้วมีราชมงคลอีกคนหนึ่ง
ครับ ครับ
บอกว่า งานพี่ไม่ได้อ้างตำรา แต่ว่าไปอ้าง
อา
World Wide Web เยอะบอก
World Wide Web อะไรเนี่ย อย่างงี้
พี่จะสลบตายบอกรู้ไหม Textbook นี่มันโบราณกว่าข้อความ World Wide Web เยอะมาก
อืม
ข้อความ World Wide Web เนี่ยมันเพิ่งลงเดือนที่แล้วสองเดือนที่แล้ว
ครับ
แต่ตำรามันตีพิมพ์เมื่อสองปีที่แล้วสามปีที่แล้วโน่น
อืม ใช่
แล้วคุณทำไมจะต้องไปเรียกหาไอ้สิ่งที่มันเป็นตำรา World Wide Web เนี่ยทันสมัยมากเขาตีกลับงานพี่บอกว่ามี
อ๋อ
World Wide Web เยอะไป
World Wide Web ไม่มีใครรองรับไง งานในเล่มมันยังมีคนรองรับ อย่างงี้
พี่ว่าตัวเขาไม่เคยเข้า Google
<chuckles>
อ่าจริงๆ
ไม่รู้จะหาอะไรอย่างไรนะในกูเกิลนะ
ใน Google เนี่ยมีวิชาการอยู่ตั้งเยอะแยะมากมายแล้วมันก็มี World Wide Web ที่เรามาใช้ประโยชน์ได้
ครับ
แล้วทำไมจะต้องไปอ้างขี้ปากผี
<chuckles> คิว อาร์ พี
อ่ะก็ตำราบางตำรานี่คนเขียนตายแล้วอะ
ใช่
แล้วคุณจะต้องเอาขี้ปากผีเหรอ
อย่างตำราบางตำราที่เขียนไปในหลาย ๆ ปีแบบ ห้า ปี สิบ ปี อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นความอัปเดตในช่วงเวลานั้นไหม?
อืมใช่มันมันทันสมัยเวลานั้น
อ๋อ เออ
แต่เวลาเวลาผ่านไปมันก็อาจจะไม่ทันสมัย
อา
แต่ถ้า World Wide Web เนี่ยมันทันสมัยทั้งนั้นเลยเพราะมันเพิ่ง
อืม
ลงไปเมื่อตอนสองเดือนที่แล้วสามเดือนที่แล้วมันไม่ใช่หลายปี
ครับ อืม
แต่ตำราเนี่ยอ่ะสมมติเราจะพิมพ์ตำราปีหกหกเนี่ยก็พี่รู้ไหมเราต้องส่ง manuscript หรือว่าต้นฉบับเมื่อไหร่ เราต้องส่งแต่ปีที่แล้วเลยนะ
อา
ต้องส่งแต่ปีหกห้าแล้วตีพิมพ์ปีหกหก
โอ้โฮ โอ้โฮ
แต่ World Wide Web ถ้าเกิดเราไปค้นเจอวันนี้มันอาจจะลงเมื่อสองเดือนที่แล้วนี่เอง
ครับ
แต่ก็บอกพี่ใช้
อืม ก็ใช้เวลา
World Wide Web เยอะไป
อืม
พี่ก็โอเคลง
<chuckles> ถ้าเห็นว่าเข้าท่าตามนั้นจริง สมควรยิ่งส่งต่อรออะไร
นี่ไง พี่เนี่ยส่งต่อให้ให้วาระให้บรรณาธิการเลยพิมพ์ค่ะพิมพ์เลยค่ะ
ก็ผ่านแล้วนะ
ที่ควรจะแก้แก้ให้แล้วค่ะ
อา แก้แล้วเรียบร้อย
อะไรอย่างเงี้ย
เห็นเข้าท่าตามนั้นจริง
อ่า เออ คืออย่าไปเป็นคนที่เรียกว่าหินกับคนอื่น
อา ครับ
ถามว่าตัวเราดีเลิศประเสริฐนักเหรอ
มันก็ไม่มีใครดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ และชั่ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง
ก็ถึงบอกไงถ้าไม่ผิด แต่มันไม่ดีเลิศ
อืม
สำหรับพี่ผ่าน
ครับ
พี่จะไม่ผ่านแต่ว่าผิด
อืม นะฮะ เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งก่อน ช่วงหน้าเรากลับมายังมีเรื่องดี ๆ มาฝากครับ
เธอ อือหือ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
โบกี้รักโลกค่ะ
รักโลกด้วยคนค่ะ
รักโลกเต็มอกเลยค่ะ
ถ้าเราไม่รักแล้วใครจะรักล่ะคะ
รักมานานแล้ว
และยังรักไม่เปลี่ยน
เพราะวาโก้ทุกตัวเราผลิตด้วยความรักโลก วาโก้ Love Earth รารักโลก
Not a collection, it's our mission.
Got a lot of words that I be trying to say. Uncharted brand new days. Goes on but my journey's long. No matter, I keep going on. Make my own decisions. One by one, I'm on a mission. Steady on my feet, I'm coming for my ambitions. Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
เธอ ใหญ่จัง อาหารแน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ลองแจ๋ว
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับแต่ว่าที่เราจะคุยกันตอนนี้เดี๋ยวผมอ่านทั้งหมดให้พีทฟังก่อนนะบางทีบางเรื่องนี่ผมก็ฟังฟังดูแบบไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะเขาบอกว่าเงินตกใส่เหล็กเหล็กบิ่น เงินตกใส่หินหินลอยเงินตกใส่หอยหอยอ้าเงินตกใส่หญ้าหญ้าตายเงินตกใส่ทรายทรายทรุดเงินตกใส่มนุษย์มนุษย์หมดคุณธรรม
คือเขาพูดง่ายๆว่าเงินเนี่ยมันทำได้ทุกอย่าง
อ่า
ที่จะเปลี่ยนความดีเป็นความชั่ว เขาจึงเอามาหลายๆอย่าง
ครับ
ก็ลองไล่ทีละประโยค
เงินตกใส่เหล็กเหล็กบิ่น
คือเหล็กเนี่ยจริงๆมันต้องแข็งแกร่ง
ใช่ครับ
แต่พอมันเจอเงินเข้าไปปั๊บมันก็หายแข็งหายแกร่งมันก็บิ่นได้ ซึ่งมันก็เหมือนกับคนนี่แหละ เป็นคนที่มีคุณงามความดี
ครับ
แต่ถ้าเจอเงินจำนวนมากเนี่ย มันก็สามารถจะบิดเบี้ยวได้เหมือนสุภาษิตอันนี้เหมือนคำบางเพลินหนึ่งที่เขาบอกว่า มีเงินจ้างผีโม่แป้งได้
อ่า อาเคยได้ยินครับๆ
ถูกไหม อ่า
อา
ก็แปลว่าคนเราเนี่ยที่มันเห็นแก่เงินเนี่ย
ครับ
ของดีๆมันก็กลายเป็นของเสียได้เห็นไหมล่ะ
อืม
เหล็กมันบิ่นใช่ไหมอ่าแล้วตกใส่หินเป็นไง
เหล็กมันบิ่นได้อานะครับ หินลอย
อ่าก็คือหินมันควรจะอยู่งี้แต่มันลอยไปเงี้ยก็แปลว่ามันยอมทำในสิ่งที่ไม่ควรจะทำ
หินเนี่ยมันหนัก แล้วมันเออ อ๋อ ตกใส่หอย หอยอ้า
อันนี้นี่ว่าผู้หญิงเลย
อืม
ก็คือพอผู้หญิงได้เงินปั๊บเนี่ยนะ
ครับ
ก็สามารถจะทำอะไรได้พี่ชอบยกตัวอย่างอันนี้บอกว่า
อา
หลายคนบอกว่าเงินซื้อไม่ได้ทุกอย่างพี่บอกนอกจากเวลาเนี่ยเงินน่าจะซื้อได้ทุกอย่างไม่จริงค่ะ
เออ
เอาอย่างนี้ หนู
<chuckles>
ไปถ่ายโป๊กับพี่หน่อยได้ไหม
อืม
จะให้สามหมื่นหนูเป็นลูกมีพ่อมีแม่
เออ พี่จะมาพูดอย่างงี้กับหนูไม่ได้นะคะ
ห้าหมื่น
อา
พี่อย่ามาดูถูกศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิง
อา หนูจะไปแก้ผ้าโป๊ ๆ ได้อย่างไร
แสนหนึ่ง
อืม
พี่จะนัดที่ไหนคะ
<chuckles> พร้อม
ถูกไหม
อืม
นี่แหละก็คือมันขึ้นอยู่กับตัวเลข
อ
ตัวเลขน้อยก็ไม่พร้อมแต่ตัวเลขมากก็พร้อมเขาถึงบอกไง
ืม ครับ ก็พร้อมอืม
เวลาเราจะให้คนทำผิดทำชั่วในองค์กรนะ
ครับ
อย่าไปจ้างคนเงินเดือนแพง
อ๋อ อา ๆ ๆ
ถ้าคนเงินเดือนสองแสนสามแสนเราจ้างล้านสองล้านเขาอาจจะไม่เอา
ครับ
เพราะเขาคิดว่าอนาคตเขาเนี่ยได้อีกหลายล้าน
อาจจะเป็นได้ ใช่
แต่ถ้าคนเงินเดือนหมื่นห้า
ครับ
แล้วเราไปบอกว่าช่วยอ่าก๊อปปี้อันนี้ให้ฉันหน่อย
อืม
ช่วยขโมยกระดาษใบนี้ฉันหน่อย
อืม
ฉันให้ล้านหนึ่งโอ้โห เงินเดือนหมื่นห้าได้ยินคำว่าล้านเป็นไงล่ะ
พร้อม อืม
ใช่ไหม
ครับอ๋อ
อ่าเนี่ยตกใส่หอยหอยอ้า
หอยอ้า ตกใส่หญ้า หญ้าตายหญ้านี่นะคุณผู้ชมนะ
อ่า
หญ้าเนี่ย
ถ้าเกิดเราเทียบย่าเป็นคนดี
อา
ย่าตายก็ตายจากความดีไง
อ๋อ
ถูกไหมล่ะ
อา ใช่ครับ ใช่ๆตกใส่ทราย
อ่าแล้วตกใส่ทราย
ทรายทรุด
อ่านี่ยุบเลย
แน่นอนยุบเลย
อ่า แล้วตกใส่มนุษย์มนุษย์ก็หมดความดี
มนุษย์หมดคุณธรรม หมดความดี เป๊ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดกันว่าเงินเนี่ยซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยหลายคนอาจจะเถียงว่าไม่ได้พี่บอกว่ามันได้มันขึ้นอยู่กับตัวเลข
เออครับ อืม อืม
อ่ะอย่างสมมุติว่า คนคนหนึ่งเนี่ยเงินเดือนแปดแสนเนี่ย
ครับ
ถ้าเราจ้างเขาห้าล้านสิบล้านเขาอาจจะไม่เอา
อาใช่
เพราะเงินเดือนเขาเนี่ยปีหนึ่งก็ได้แล้วห้าล้านสิบล้าน
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราให้ยี่สิบล้านสามสิบล้านเขาก็นั่งคิดสิ
อืม ก็ต้องคิดนิดหนึ่ง
ทำงานจนเกษียณจะมีไหมล่ะ
อา อา
เมื่อคิดว่าทำงานจนเกษียณไม่มี
ครับ
เอาว่าสามสิบล้านเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน อย่างนี้เป็นต้น
อืม
เพราะฉะนั้นนะอำนาจเงินเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะคะ
อืม นะครับ
เพราะบางทีเนี่ยเวลาจะจ้างให้คนทำชั่วเนี่ย
ครับ
เขาจะให้ตัวเลขระดับที่ว่ามิอาจปฏิเสธได้
มิอาจปฏิเสธได้ใช่
เออตัวเลขมันมากซะจนกระทั่งเฮ้ยตัวเลขขนาดนี้จะปล่อยผ่านไปเหรออะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม อืม
นะฮะพี่เคยเจออธิบดีกรมหนึ่ง
ครับ
นะคะ เขาเป็นรุ่นน้องที่คริสเตียน
อา
นะคะ
เป็นไงครับอันนี้?
เสร็จแล้วเนี่ย
อืม
เขาก็ไปช่วย การทุจริต
อา
นะคะ
รู้เห็น ๆ
อ่า
อืม
เสร็จแล้วเขาก็ถูกไล่ออก
ครับ
เมื่อถูกไล่ออกก็แปลว่าอะไร ไม่ได้บำเหน็จบำนาญอะไรทั้งสิ้น
อา ใช่ เป็นการไล่ออก อืม
พี่ก็พูดในฐานะที่เป็นลูกน้อง
ครับ
ไม่ได้พูดกับเขานะพูดกับเพื่อนเพื่อนที่อยู่หน่วยงานเดียวกับเขา
ครับ
สงสารเขาเนาะดูสิ เป็นคนทำงานดีมาตั้งช้าตั้งนาน
อืม
แล้วมายอมเขาตรงนี้เนี่ยดูสิพอทำเขาไปแล้วเนี่ย ตัวเองก็โดนไล่ออกบำเหน็จบำนาญก็ไม่ได้แล้วจะอยู่ยังไง
ปลายทางชีวิตนะ
เพื่อนเขาว่าไงรู้ไหม
ว่าไงครับ?
อาจารย์ไม่ต้องไปสงสารเขา
อา
ที่เขาได้นะเยอะกว่าเงินบำนาญที่เขาจะได้ตลอดชีวิตอีก
โอ้โฮ แล้วยอมไล่ออกงี้นะ
อาสมมติจะได้เงินบำนาญเดือนละสามหมื่นสี่หมื่นเอาสี่หมื่นอะไรง่ายๆใช่ไหม
อืม ครับ
ถ้าอยู่ต่อไปอีกยี่สิบปีสามสิบปีก็ลองคูณดูว่าได้เท่าไหร่
อืม
ซึ่งปรากฏคูณแล้วที่ว่าได้เท่าไหร่มันยังน้อยกว่าที่เขาได้จากการช่วยคอร์รัปชัน
แล้วก็โดนไล่ออกไปก็จบ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ก็ยังมี ส
เพราะเงินที่ได้จากคอร์รัปชันมันเยอะกว่าเงินบำนาญอีกอย่างนี้เป็นต้นนี่แหละเขาถึงว่าเงินเนี่ยมันซื้อได้ทุกอย่างจริงๆนั้นรุ่นน้องคนนั้นนะพี่ก็สนิทกับเขานะแล้วพอพี่รู้ว่าเขาต้องโดนไล่ออกเนี่ยพี่สงสารเขาเลยนะ
อยู่ยาวอย่างงี้นะอืม อืม
ก็เราไม่รู้ตื้นลึกหนาบางว่าเขาจะได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร
อะฮะ ใช่
เราก็รู้แต่ว่าเฮ้ย ถูกไล่ออกโดยที่ไม่ได้บำเหน็จบำนาญแล้วชีวิตจะอยู่ต่อไปยังไง
เพราะว่ารับราชการมาสุดท้ายปลายทางก็ต้องเป็นบำเหน็จบำนาญงี้นะอืม
ใช่แต่ปรากฏเพื่อนร่วมงานในหน่วยงานเดียวกับเขาเนี่ยบอกว่าอาจารย์ไม่ต้องไปสงสารเขาที่เขาได้ไปเนี่ย
ครับ
เยอะกว่าเงินบำนาญที่เขาจะได้ตลอดชีวิตที่กำลังเหลืออยู่อีก
อืม โอเค อย่างงี้นะ
เออเห็นไหมล่ะสุดท้ายแล้วมันก็คืออำนาจเงินนะ
ครับ น นี่จริง ๆ แล้วมันมี มันมีอำนาจมากแหละ แต่ว่าเราก็ต้อง ระมัดระวังการใช้ให้ดีด้วยสำหรับเรื่องนี้นะ เพราะว่าปัจจุบันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเยอะมากนะครับ
เคยได้ยินไหมล่ะ
ครับ
อำนาจเงินตรานารี
อำนาจเงินตรานารี อ้อ ใช่ครับ ใช่
คือถ้าหากว่าเราถูกล่อด้วยอำนาจ
ๆ ครับ
แล้วเราอยากได้ตำแหน่งอันนั้นที่มีอำนาจ
อืม ครับ
มีใครมาไหว้วานให้เราทำชั่วเราอาจจะทำเพราะเราอยากได้อำนาจ
อา ใช่ มีอำนาจ สั่งได้ นี่นั่นโน่นหลายอย่างเลย
อ่า
ครับ
ได้ตำแหน่งไง
อา ได้ตำแหน่ง
แต่ถ้าเกิดว่าเงินตราก็แปลว่าอ่ะไม่ได้ตำแหน่งแต่ได้เงิน
ใช่ อืม ได้
อ่า เพราะฉะนั้นเราก็แพ้จำนวนเงิน
อืม
ที่นำเสนอ
ครับ
แต่ถ้าเราเป็นคนหื่น
อา
เขาก็เสนอนารี
นารีมาให้ เราก็เลือก
ใช่
เป็นตัวแลกเปลี่ยนกันก็ว่าไป
โอ้ยนี่พี่เคยอ่านนิยายเล่มหนึ่งพี่ไม่ไม่เอ่ยชื่อเล่มนี้นะ
ครับ
นิยายเล่มนี้เนี่ยคนเขียนเขาบอกเขาเอามาจากชีวิตจริง
โอ้
อ่า
ฮะ
ก็คือมีข้าราชการคนหนึ่ง
ครับ
เมียสวยมาก
อืม สวยเลย
อ่า แต่เขาอยากขึ้นตำแหน่งสูง
อ๋อ
เขาทำไงรู้ไหม
ทำไงครับ
เขายอมให้เมียเขา
อืม
ไปมีอะไรกับเจ้านาย
อืมเพื่อให้เจ้านายเซ็น
เพื่อเจ้านายเลื่อนตำแหน่งให้เขาไง
เลื่อนตำแหน่ง อืม
แล้วเขาก็ได้ดีจริงๆด้วย ก็แสดงว่าเจ้านายนั้นก็แพ้นารี
มัน แพ้นารี
ใช่ไหมหนังจีนก็บอกอะไร จอมยุทธเนี่ยจะต้องเจอนารีพิฆาต
ใช่นารีพิฆาต
อ่าก็คือเอาผู้หญิงเข้ามาล่อนะ
แต่มันก็ขาดมนุษยธรรมหลายอย่างเหมือนกันเนาะ
เออต่างโตเตียวเซียนลิโป้ไง
ฮะ อ่ะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่นึงก่อนช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายครับ
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
โบกี้รักโลกค่ะ
รักโลกด้วยคนค่ะ
รักโลก เต็มอกเลยค่ะ
ถ้าเราไม่รักแล้วใครจะรักล่ะคะ
รักมานานแล้ว
และยังรักไม่เปลี่ยน
เพราะวาโก้ทุกตัว เราผลิตด้วยความรักโลก วาโก้ Love Earth รารักโลก
Not a collection, it's our mission.
Got a lot of words that I be trying to say. Uncharted brand new days. Goals are but my journey's long. No matter, I keep going on. Make my own decisions. One by one, I'm on a mission. Steady on my feet, I'm coming for my ambitions. Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
เธอ อือหือ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืมซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่ม รสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับ แหม ต้องบอกว่ามัน เงินมันก็อันตรายเหมือนกันนะ
โอ้อำนาจของเงินนี่น่ากลัวจริงๆบางครั้งเวลาที่เราต่อสู้อะไรกับใครเนี่ย
อืม
บางทีเรามองว่าเรากำลังสู้กับคน
ครับ
เอาเข้าจริงเราไม่ได้สู้กับเขา เราสู้กับเงินเขา
อ๋อ อืม ใช่
คือลำพังสู้คนต่อคนอาจจะชนะได้
ครับ
แต่พอเราไปสู้กับเงินเขา
อืม
เราชนะยาก
ครับ
เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้เราพูดอะ ว่าถ้าเกิดเงินตกใส่มนุษย์นะ
มนุษย์หมดคุณธรรม
เออนั่นแหละ เพราะฉะนั้นนะ
อืม ครับ
ถ้าคนเราเห็นแก่ได้ ต่อให้เป็นคนดีแค่ไหนในอดีต แต่ความเห็นแก่ได้ก็จะทำให้ไม่อาจปฏิเสธ จำนวนเงินที่เขานำเสนอ
อืม
แล้วคนที่นำเสนอหลายคนนั้นเนี่ยเขาจะรู้ว่า
ครับ
กับคนคนนี้ที่เงินเดือน หมื่นห้าพัน ควรจะเสนอเท่าไหร่กับคนคนนี้ที่เงินเดือน สามหมื่น ควรเสนอเท่าไหร่กับคนคนนี้ซึ่งเงินเดือน สองแสน ควรเสนอเท่าไหร่
อืม
เพราะถ้าเสนอน้อยกับคนเงินเดือนมากมันก็ไม่ work ดังนั้นถ้าอยากจะให้ใครขโมยเอกสารสักใบหนึ่งเนี่ยต้องจ้างคนที่เงินเดือนน้อยค่ะ
ครับ เอาล่ะนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย เราก็ต้องคิดให้ดีนะครับ แล้วก็คิดให้รอบคอบกับสิ่งที่เรากำลังจะทำ แล้วก็สิ่งที่เรานั้นทำไปแล้วอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่เป็นสุภาษิตคำพังเพยดีๆที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้ แล้วก็เวลาหมดลงแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์และอาจารย์เสรีวงศ์มณฑาลากันไปก่อน สวัสดีครับ